ตั้งแต่ผมเปิดช่อง YouTube มาเนี่ยนะครับคำถามที่พบบ่อยที่สุดก็คือสินเชื่อตัวไหนกู้ได้ง่ายสุด ซึ่งทุกครั้งที่มีคนถามคำถามนี้เนี่ยผมอยากจะตอบให้นะครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับ ซึ่งอันนี้คือตอบแบบจริง ๆ จังๆนะไม่ใช่ว่าผมตอบแบบเพื่อมันผ่านไป เพราะเหตุผลเพราะว่าผมเคยทำสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันเป็นสินเชื่อที่กู้ง่ายมากสำหรับผม แต่สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปกู้ไม่ผ่านนะบางกลุ่มกู้สินเชื่อตัวนี้บอกว่าง่ายนะอีกกลุ่มนึงไปกู้ตามอ้าวไม่ผ่าน พอมาอีกตัวหนึ่งปั๊บอ้าวกลุ่มนี้ว่าง่ายปั๊บอีกกลุ่มนี้ไปกู้ปั๊บไม่ผ่าน มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยนะสำหรับในส่วนของสินเชื่อในมุมมองของธนาคารก็คือ มันไม่มีสินเชื่อตัวไหนง่ายสำหรับทุกคน แต่มันจะมีสินเชื่อบางตัวที่ง่ายสำหรับกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้น ผมสรุปให้เลยนะครับว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสินเชื่อ คุณจะต้องไปหาสินเชื่อที่ธนาคารหรือผู้ให้บริการเนี่ยเลือกเราเป็นกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกเราคือมันกู้ได้ยากมากนะฮะคำถามคือแล้วถ้าเกิดว่าต้องการใช้เงินจริงๆเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าธนาคารเลือกเราเป็นกลุ่มเป้าหมาย ผมจะพาคุณไปดูวิธีการ วันนี้มาดูวิธีการนะหาสินเชื่อสำหรับคุณที่เหมาะกับคุณนะครับ มือถือก็ทำได้คอมพิวเตอร์ก็ทำได้นะฮะทำยังไงอ่ะไปดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเข้าไปใน Google แล้วผมก็พิมพ์ว่าสักธนาคารหนึ่งที่เราใช้ยกตัวอย่างเช่นผมใช้กสิกรใช่ไหมอ่ะผมจะพิมพ์ว่าอ่ะผมจะพิมพ์คำว่าสินเชื่อธนาคารกสิกรนะครับ หลังจากนั้นผมจะเลือกเข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งคุณผู้ชมก็ดูให้ดีๆนะครับ ว่าต้องเป็นเว็บไซต์ของธนาคารจริงๆนะ ซึ่งอันนี้อันนี้ใช่นะอันนี้ใช่อ่ะปึ๊บแต่ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์เนี่ยคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้นะครับ มันจะมีลิงก์สินเขาเรียกว่าลิงก์ธนาคารให้อยู่นะฮะอ่ะโอเคพอผมมาในรูปแบบนี้ใช่ไหมผมก็จะไปในส่วนของสินเชื่ออ่าตรงนี้ แล้วก็ผมก็จะเลือกสินเชื่อเป็นประเภทส่วนบุคคลก็ได้อ่ะลองคลิกไปดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงใช่ไหมผมก็จะค้นหาลงมานะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เขาบอกว่าค้นหาสินเชื่อที่ใช่และคำนวณวงเงินครับไอ้ตัวนี้น่าสนใจผมคลิกเข้าไปเลยอ่ะปึ๊บอ่าปรากฏว่ามันก็จะมีแบบสอบถามคุณผู้ชมอันนี้สำคัญมากๆนะให้คุณตอบตามจริงนะครับ คุณเป็นแบบไหนตอบแบบนั้นไม่ต้องเฟกให้เราดูดีนะครับ ตอบตามจริงไปเลยอ่ะสมมติว่าผมต้องการสินเชื่อใช่ไหมผมก็จะระบุวงเงินนี่นะอ่ะปึ๊บอันนี้คือระบุวงเงินก็ได้หรือไม่ระบุก็ได้นะแต่ว่าระบุดีกว่านะครับ ระบุแล้วจะทำให้คุณอ่ะมีความแม่นยำมากกว่าอ่ะสมมติว่าผมต้องการสักสองหมื่นสองหมื่นนะสองหมื่นนี้นะครับ ผมต้องการเท่านี้นะ ผมว่ากดสองหมื่นปั๊บแล้วผมก็กดคำว่าถัดไป หลังจากนั้นมันจะมีวัตถุประสงค์ในการใช้เงิน สมมติว่าผมต้องการที่จะใช้ส่วนตัวเลยใช้กินเลยอะนะอาใช้ส่วนตัวแบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้อย่างอื่นก็ได้นะค่ารักษาพยาบาลก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยคือได้หมดเลยนะครับแต่ผมจะกินอ่ะผมจะใช้ส่วนตัวอ่ะ แล้วผมก็เลือกเอามันจะมีสามแบบให้เลือกนะครับแบบเงินก้อนผ่อนชำระเท่ากันทุกเดือนเนี่ยหมายความว่าเวลาคุณได้วงเงินไปแล้วเนี่ยสมมติว่าเขาให้คุณผ่อนเดือนละ หนึ่งพัน คุณก็จะผ่อน หนึ่งพัน จนกว่าจะจบวงเงินตรงนั้นนะฮะ ในอันนี้แบบนี้นะแต่ถ้าเป็นเงินสำรองหมุนเวียนนะฮะจ่ายดอกเมื่อใช้มันก็คืออารมณ์ประมาณว่าคุณกู้มาแล้วคุณชำระคืนนะฮะมันก็จะยังเป็นแบบหมุนเวียนตรงนั้นอยู่แต่ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไม่เสียดอกนะคุณก็เลือกตรงนี้ได้นะฮะส่วนอันที่สามจะเป็นบัตรรูดก็น่าจะเข้าใจตามนั้นนะครับผมแต่ว่าผมไม่เอานะผมจะลองเลือกอันนี้ดูเงินก้อนผ่อนชำระเท่ากันทุกเดือนครับกดถัดไป นะในส่วนต่อมาเนี่ยมันจะให้กรอกอายุของเราเราก็ใส่ตามจริงไปได้เลยนะครับอ่ะผมสามสิบสามนะแล้วก็ถ้าใครอายุเท่าไหร่ก็เลื่อนไปตามนั้นนะครับ แล้วในส่วนของอาชีพมีค้าขายเจ้าของกิจการอิสระแล้วก็จะมีพนักงานนะข้าราชการนะผมลองใส่ใน part ของ อาชีพอิสระแล้วกันนะผมก็ทำเจ้าของกิจการเหมือนกันนะครับ ทีนี้รายได้ต่อเดือนเนี่ยให้คุณระบุไปตามจริงเลยนะสมมุติว่าผมประมาณสัก สักปกติถ้า สองแสน ก็คงจะไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาตัวอื่นแล้วกันสมมติว่าผมใส่สักหมื่นนึงแล้วกันอ่ะสมมตินะอ่ะโอเค แล้วก็ภาระหนี้กับสถาบันทางการเงินอื่นเนี่ยนะอ่ามีไหมใส่ไปเลยถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องมีนะครับทีเนี้ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่จะเป็นข้อได้เปรียบของคนอื่นนะคือคุณลองดูซิว่าคุณมีหลักประกันในการกู้ไหมบางคนน่ะไม่อยากเอาหลักประกันมากู้เพราะว่ากลัวจะมีปัญหาภายหลังหรือว่ากลัวจะสูญเสียมันไปเอาจริงๆถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณมีกำลังที่จะคืนไหวหรือว่าคุณคิดว่าคุณไม่ชิ่งเขาแน่นอนเนี่ยนะครับผมการมีหลักประกันเนี่ยจะช่วยให้คุณน่ะได้เปรียบคนอื่นนะฮะลองคลิกดูที่หลักประกันนะครับผมว่าคุณสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับมันจะมีบ้านคอนโดรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าถ้าคุณเอาได้ก็เอาแต่ถ้าไม่เอาก็คลิกปิดทิ้งเลยก็แล้วกันนะฮะอ่ะโอเคสมมติว่าเราไม่ใช้หลักประกันนะโอเคนะครับอ่ะเราทีนี้ก็ตรวจสอบผลครับ พอคลิกไปเนี่ยอ้าวอ๋อเขาบอกว่ารายได้ต้องห้ามต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีอันที่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ได้นะของธนาคารกสิกรนะคือจะเป็น Express Loan นะครับผมอันนั้น เจ็ดพันห้าร้อย ก็กู้ได้นะครับอ่ะเอาผมเปลี่ยนใหม่แล้วกันอ่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วกันเอาเอาแค่พอดีเกณฑ์พออ่ะ ปึ๊บนี่นะแต่ถ้าเป็นอ่าลืมบอกไปเมื่อกี้เหตุผลก็คือถ้าเป็น Express Loan ใช่ไหมอ่าเขาจะเป็นพนักงานประจำที่เงินเดือนอ่ามากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทจึงจะสามารถสมัครได้นะแต่ว่านี่เป็นเจ้าของกิจการนะอ่ะผมใส่แบบนี้แล้วกันนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะอ่ะไปตรวจสอบผลครับ อ่าโอเคนี่แนะนำขึ้นมานะครับผมเป็น Express Loan จริงๆด้วยนะฮะซึ่งอันนี้คือจะเป็นวงเงินแนะนำก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะสามารถกู้ได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาผ่อน หกสิบ เดือนนะผ่อนชำระเท่าๆกันเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมเนี่ยนะก็รายละเอียดก็สามารถดูเพิ่มเติมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ กดมาแล้วเป็น Express Loan เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า Express Loan เป็นสินเชื่อที่มีคนสมัครเยอะมากคนยื่นสมัครไปโคตรเยอะแล้วคุณก็จะมีคู่แข่งที่แบบว่า มีโปรไฟล์คล้ายๆกันกับคุณเยอะมากเพราะฉะนั้นการสมัคร Express Loan เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับผมแต่ว่านี่ก็เป็นแนวทางในการค้นหาเฉยๆนะและในทุกธนาคารก็จะมีฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะครับคุณก็ลองไปหาดูว่าคุณใช้ธนาคารไหนอยู่นะครับมันกดไปแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้นะฮะอ่าถ้าสมมติสนใจสมัครเลยกดเข้าไปดูตรงสมัครเลยซิว่าเป็นยังไงบ้าง อรอสักครู่นะครับอ่ามีการกรอกข้อมูลนะครับมีเบอร์มือถือแล้วก็มีอีเมล นะฮะอันนี้จะเป็นการดูขั้นตอนการสมัครซึ่งคุณสามารถดูได้นะขั้นตอนการสมัครตรงนี้ก็คือจะเป็นการกรอกข้อมูลก็คือเป็นเบอร์มือถือแล้วก็อีเมลถามว่ามันสำเร็จตรงนี้เลยไหมก็คืออาจจะยังไม่สำเร็จตรงนี้คุณกรอกเสร็จสรรพปั๊บเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าระยะเวลาในการรอคอยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนด้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะก็จะประมาณนี้แหละครับผมก็วันนี้เอาสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะอยากให้คุณได้มีทางเลือกเยอะๆเวลาที่คุณจะไปกู้เงินอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้คิดเยอะๆสักนิดนึงนะครับไม่ใช่แค่ว่าแบบเราไปกู้ได้แล้วเพื่อนก็รอดวันนี้แล้ววันถัดไปเนี่ยอาจจะไม่รอดได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่หลายคนน่ะ ไปกู้เงินบางคนเลือกที่จะไปกู้กับสินเชื่อนอกระบบอาจจะเป็นเพราะว่ามันไวมันง่ายมันเอาตัวรอดในวันนี้เลยนะครับแต่ว่าวันข้างหน้ามันจะแย่เพราะฉะนั้นสินเชื่อนอกระบบผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคุณลองเข้าไปขอคำปรึกษากับธนาคารที่คุณใช้อยู่ก็ได้ฝ่ายสินเชื่อนะลองดูซิว่ามีช่องทางไหนบ้างที่เราจะกู้ได้นะครับผมผมเป็นกำลังใจให้นะรู้ว่ายากนะยากแน่นอน คุณเจอเรื่องยากแน่นอนในการไปกู้เงินกับทางธนาคารแต่ผมอยากให้คุณสู้ในทางที่ยากมากกว่าเพราะถ้าเกิดคุณผ่านทางที่ยากไปได้นะครับผมมันจะสบายในช่วงหลังนะฮะโอเคครับผมก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ